กราบสวัสดี ท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นกิจกรรม FREE FIRE ที่ทำการ collab กับ วันพันช์แมน นะครับ เป็นกิจกรรมสุ่มหมัดไฟนะครับ แล้วก็มีท่านะครับ เขาเรียกว่าหมัดจริงจังนะครับ หรือว่าหมัดเอาจริงนั่นแหละครับ พร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว ไปชมกันเลยนะครับ โอ้โห ก่อนอื่นต้องเอาของออกสองอย่างก่อนนะครับ ของที่เราไม่ต้องการนะครับ ผมไม่ต้องการหมี่แพนด้านะครับ เอาหมี่แพนด้าออกไปเลย แล้วก็ผ้าปิดหน้านี่นะครับ โอเคครับ กดไปครับ สุ่มครั้งแรกเก้าเพชรนะครับ เริ่มกันเลยครับ ว่าจะเกลือไหมโอ้โห ยังพอได้ครับ ยังพอได้ ไปครับ ครั้งที่สอง สามสิบเก้าเพชรครับ ตรงมาแล้ว โอ้โห ครั้งที่สามครับ ห้าสิบเก้าเพชร ไป จะเกลือหรือไม่เกลือ จังหวะนี้ โอ้โห พอได้ครับ พอได้ ครั้งที่สี่ เก้าสิบเก้าเพชรครับโอ้โห ผมว่าผมต้องได้อันสุดท้ายแน่นอน การันตี ผมได้อันสุดท้ายแน่นอน ไปครับ ร้อยเก้าเก้าเพชร อือหือ กระเป๋า พอได้ครับ ผมยังไม่ได้เลยนะ กระเป๋านี้ จัดไปครับ สองร้อยเก้าเก้า ไปโอ้โห ระเบิด สวยงาม พระรามแปด แดนสุดท้ายชัวร์ ไปครับ สามเก้าเก้า อือหือ มาแล้วครับท่า สุดยอด ผมว่าแล้ว ผมได้อันสุดท้ายแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปครับ สี่เก้าเก้า จัดไป นี่ไง หมัดเอาจริง สวดยอด นี่นะครับ เราก็ได้เลยนะครับ หมัดจริงจังนะครับ เราก็ไปใส่กันเลยนะครับ ว่ามันจะเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วยังไงนะ ไปกันเลยครับ โอ้โห นี่นะครับ แม่งโคตรเท่เลย สุดยอด สวมใส่ไป โอ้โห นี่นะครับ หมัดไฟใหม่ หมัดไซตามะ แม่งโคตรเท่ สุดยอดครับ อื้อหือ เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้ว แจ่มแมว แล้วก็มีของเข้ามาใหม่นะครับ อยู่ในร้านค้านะครับ นี่ไงครับ นี่ก็คือไอวอลนะครับ เป็นไอวอลไซตามะนะครับ แล้วก็ นี่คือท่าทางหัวไข่นะครับ หัวไข่ไซตามะนะครับ แล้วก็มีท่าทางเกาด้วยนะครับ เป็นหัวไข่แล้วก็เกานะครับ สุดยอดนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดนะครับ จัดตอนนี้เลยหรือเปล่าเพชรเลื่อนะ จี เอ็ม บอกว่าหลังจากวันที่แปดนะครับ เดือนหน้าของพวกนี้จะกลายเป็นของแรนะครับ เป็นของที่จะไม่กลับมานะ เหมือนแลกนาล็อก เหมือนหัวค้างคาวพวกนั้นนะครับ ถ้าใครจะซื้อก็รีบซื้อไว้นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นของแรนะครับ ในอนาคต เอาละครับ ก่อนจากกันไป ถ้าใช่ก็กดไลค์ ถ้าชอบก็กดแชร์ ถ้าไม่มีใครแคร์ก็กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ